กดแชร์ แล้วกดไปที่แอป Tesla นะครับ มันจะส่งขึ้นมาบนนี้เลย
พร้อมออกบิ๊กไบค์ที่งานมอเตอร์โชว์ด้วยวงเงินรู้ผลไวใน 3 นาที กับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
ฟังก์ชันที่ผมชอบใน Tesla นะครับ คือ Google Map ล้อเล่นนะครับ มันมีความเกี่ยวเนื่องกันนิดนึง เนี่ย สมมุติเนี่ยเราจะไปเนี่ย ผมจะไปหาดพระลานนะครับ กดแชร์ แล้วกดไปที่แอป Tesla นะครับ ปึ้ง มันจะส่งขึ้นมาบนนี้เลย แล้วเราก็กดไปได้เลยนะครับแหม
Now turn right to stay on.
และเจ๋งด้วยว่าทุกนี้เหมือนผมเป็นเขาเรียกว่า Tesla Assistant ของพ่อผมนะ เวลาพ่อผมจะขับไปไหนเขาจะโทรบอกผมว่าให้ผมหา Google Map เนี่ย ผมจะวันนั้นอยู่ที่สเปนนะครับ ผมก็ส่งมาให้เนี่ย <laughs> ที่รถได้เลยนะครับ มันดีตรงเจ๋งอย่างนี้ไม่ต้องมานั่งพิมพ์นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปแล้วล่ะเนี่ย ตอนนี้ผมชาร์จแบตไว้ 100% นะครับ เดี๋ยวเราไปถึงปลายทางที่หาดพลาเนี่ย แบตเราจะเหลือทั้งหมด 61% นะครับ เนี่ย ระยะทางอันนี้ที่เขา estimate ไว้จาก พฤติกรรมการขับขี่ของเรานะครับ ครั้งที่แล้วคลิปก่อนได้ 491 แสดงว่าหลังๆนี่ผมเหยียบขึ้นนะ เนี่ยใช้เวลา 2 ชั่วโมง 20 นาทีนะครับ ก็พื้นฐานจริงตัวนี้มันคือ Google Map แต่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ แอป Tesla เนี่ย ทำให้ผมไม่ต้องใช้ Google Map ในมือถือได้เลย ปิดเครื่องทิ้งไปได้เลยนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นแผนที่ stand alone ที่ไม่ต้องมานั่งยุ่งเกี่ยวกับมือถือเหมือนเวลาเราใช้ Apple CarPlay เลย ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไประยองกันไปกลับดูนะครับ นี่ผมชาร์จ 100 ไม่แน่ใจว่าจะต้อง ชาร์จเพิ่มหรือเปล่า เพราะผมจะขับแบบไม่ประหยัดแบตนะครับ ก็ขับแบบขับไปเลยอะดูว่าเป็นยังไงนะครับ หรืออาจจะแวะขากลับแวะ Supercharger ชาร์จที่เซ็นทรัลเวิลด์ดีไหม แล้วเดี๋ยวดูเป็น feel อะไรยังไง เดี๋ยวเรามาติดตามกัน สิ่งที่ตลกมากนะ ตอนแรกผมซื้อเทสลาอย่างที่บอกในคลิปก่อนๆนะ ผมรีวิวมา กะว่ามาหาเรื่องใช้ขำๆนะครับ ใช้ในเมืองแหละ เพราะว่ารถไฟฟ้าเดินทางต่างจังหวัดไกลมันอาจจะลำบากเรื่องชาร์จไฟอะไรก็ว่าไป แต่หลังจากเนี้ยผมใช้รถมา 1 เดือนพอดีเป๊ะนะครับ ออกรถวันที่ 10 วันนี้วันที่ 11 เนี่ย กลายว่าทุกคนเนี่ยบ้านผมรถประมาณมีเป็น 10 คันนะครับ ทุกคนแย่งใช้แต่คันนี้ แต่ประจำผมจะให้น้องชายไปใช้เพราะว่าเขาจะไปวิ่งในเมืองบ่อย เพราะว่าโอเคด้วยโจทย์มันนะวิ่งในเมืองมันประหยัดอยู่แล้วล่ะ แต่กลายว่าตอนเนี้ย คิดว่าเทสลาจะกลายเป็นคันที่ 2 คันที่ 3 คันที่ 4 แต่ตอนเนี้ยคันเนี้ยคือกลายเป็นคันที่ 1 1 1 1 1 1 แบบ 1 ถ้วนเลยนะ เพราะว่าทุกคนแย่งจะใช้คันเนี้ย และโดยเฉพาะวิ่งทางไกลเนี่ยกลายว่าเทสลาคันนี้กลายเป็นรถวิ่งทางไกลนะครับ เพราะว่ามันประหยัดมาก แล้วก็มันมีฟังก์ชันเรื่องแบบอย่างที่บอกว่าบางทีเราเดินทางไกลเราอยากสบายๆเพลินๆไม่ต้องโฟกัสกับคันเร่งโฟกัสกับพวงมาลัยเราก็เปิด autopilot อย่างเงี้ยเนี่ยนี่ผมขับแบบเปิด autopilot ไปตลอดทางกันนะ ก็ให้มันขับไปไม่ต้องมานั่งเหยียบเบรกไม่ต้องมานั่งเหยียบคันเร่งมันรักษาเลนของมันไปเรื่อยๆในความเร็วที่เราล็อกไว้นะครับ ก็ถือว่าเฮ้ยโคตรสะดวกเลยนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่า ถามว่าใช้ต่างจังหวัดลำบากไหมก็เนี่ยไปกลับระยองนะครับโคตรไกลเลยนะปกติรถน้ำมันน่ะน้ำมัน1ถังต้องแวะเติม1ทีแน่นอนละแต่นี่ถ้าผมคำนวณเอาถ้าตามแบตอย่างที่ผมบอกอ่ะเขาบอกไปถึงปลายทางจะเหลือ60กว่าเปอร์เซ็นต์แสดงว่าเอาผมตีเวอร์ๆเลยไปถึงระยองใช้ 40% กลับจากระยองกลับมาใช้ 40% แบตจะเหลือประมาณเผื่อๆไว้ก็10กว่าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันไม่ต้องชาร์จเลยก็ได้นะครับ รถน้ำมันเราต้องแวะปั๊มเติมนะรถผมมาวิ่งได้ประมาณ400โลต้องเติมละแต่เนี้ย ไม่ต้องเข้าปั๊มแล้วกลับมาเสียบชาร์จมันเลยกลายเป็นว่าตรงนี้เนี่ยไปพัทยาไปหัวหินไปเขาใหญ่ไประยอง เอาเทสลาไปเพราะว่า ฟังก์ชันมันสะดวกดีแล้วก็ประหยัดมากๆกิโลหนึ่งประมาณไม่เกินบาทนะ80 ตังค์ไม่เกินบาทนะวิ่งทางไกลนะวิ่งในเมืองก็เหลือ55 สตางค์มิเตอร์ TOU นะครับ ประหยัดจริงๆเลยกลายว่าทุกคนเลยแย่งใช้แต่เทสลาคันนี้นะเป็นเรื่องที่แปลกแต่จริงนะใครบอกว่ารถไฟฟ้าไม่เหมาะกับวิ่งทางไกลจากการใช้จริงรถไฟฟ้าเนี่ยโคตรเหมาะเลย <laughs> ยิ่งนี่นะตอนนี้มีแค่ supercharger แค่เซ็นทรัลเวิลด์นะถ้ามันมีทั่วประเทศอย่างที่เทสลาเขาโมไว้ตอนมาเปิดตัวจริงนะ ผมว่า ตอนนั้นคงจะถึงเวลาที่รถน้ำมันนี่ อาจจะไม่ต้องใช้เลยก็ได้นะสำหรับผมนะครับ ข้างนอกนี่อุดมไปด้วย PM 2.5 นะครับฟุ้งจนมองไม่เห็นเลยนี่จะ9 โมงแล้วนะยังเป็นหมอกอยู่เลย เมื่อกี้ผมวิ่งมาจากต้นทางเราอะ เขาบอกว่าเราจะถึงปลายทางจากแบต 100% จะเหลือ 61% ใช่ไหมครับตอนช่วงกาญจนาก่อนขึ้นทางด่วนหรือว่าขึ้นทางด่วนช้างสามเสียนมานิดนึงเนี่ยรถมันเยอะมากวิ่งได้ความเร็วประมาณ 7 80 100ความเร็วประมาณเนี่ย7 80ไม่เกิน100นะครับ จากตอนแรกเขาบอกว่าปลายทางจะเหลือ61นะมันขึ้นไป65เลยนะ แต่พอผมถึงด่วนบูรพาวิถีถนนมันแอบโล่งนะครับผมก็แอบลองเหยียบแบบ เหยียบเลยแหละเหยียบแบบไม่ได้สนใจแบตนะครับโล่งก็แบบเหยียบเลยแม่เจ้าแบตไหลเป็นน้ำเลยนะครับตอนนี้เขาบอกว่าปลายทางนะครับแบตจะเหลือ 55% โอ้แต่ตอนเหยียบนี่เห็นแบบ มันลดกระชากใจจริงๆเลยนะจากตอนแรกที่แบบว่าขับเนิบๆเปิด autopilot ล็อกเนี่ยความเร็ว75 76 80อะไรประมาณเนี้ยมันก็เลี้ยงมาเรื่อยๆโอ้โหระยะทางเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยนะพอโล่งปุ๊บไปเหยียบก็อย่างที่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยคือถ้ามันขับความเร็วนิ่งๆทรงๆ80ไม่เกิน100เนี่ย มันจะประหยัดมากแต่พอเป็นความเร็วประมาณเกิน100กว่าๆเหยียบแล้วยิ่ง100เท่าไหร่แล้ว100แบบกล้องจับไม่ทันดีกว่า <laughs> ล้อเล่นนะครับมันเลยแบบไหลเป็นโจ๊กเลย แล้วก็มีอย่างหนึ่งนะที่ผมรู้สึกว่าเพิ่งรู้นะเนี่ย ตอนแรกเข้าใจว่าเขาจะบอกว่าให้ชาร์จความเร็วไม่ใช่ชาร์จความเร็วชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยต่อวันอ่ะให้ประมาณไว้ประมาณ 90% เหลือไว้ 10% จะได้แบตไม่เสื่อมช้าแล้วก็คือถ้าเกิดเราชาร์จเต็ม 100% เนี่ย ช่วงประมาณ 90% ถึง 100 อ่ะ regen มันจะทำงานน้อยกว่าปกตินะครับคำว่า regen คืออะไรผมขับแบบ one pedal โดยที่ไม่เหยียบเบรกนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิดตอนเนี้ยผมปล่อยเบรกเลยนะมันแทบจะเหมือนเจ็ตสกีที่มันแทบจะหยุดเลยแล้วผมเพิ่งเห็นนะมันจะมีไข่ปลาบริเวณนี้นะครับ เนี่ยไข่ปลาบริเวณนี้ตอนนี้มันเต็มอยู่เพราะว่าแบตผมเหลือ 76% นะผมเพิ่งเห็นว่า 90% แล้วเนี่ย regenerate ก็ยังทำงานไม่เต็มที่นะจะทำงานเต็มที่จริงๆก็คือไข่ปลามันหมดเนี่ยหรือว่าเรายกคันเร่งขึ้นมาแล้ว regen มันจะทำงานแบบชาร์จเต็มที่เลยคือ 80% นะผมอ๋อแสดงว่าถ้าเกิดเราอยากได้ระบบเบรกที่แบบว่านิ่งเขาเรียกว่าหน่วงขึ้นไปที่สุดแล้วชาร์จมีประสิทธิภาพที่สุดก็คือชาร์จเต็มแค่ 80% ก็พอเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวกลับไปจะตั้งเหลือชาร์จแค่ 80% แล้วพอ G sensor นี่เหมือนผมแอบจะทำ challenge นิดนึงนะครับ ตรงที่ว่าเมื่อกี้ผมแวะไป1ฉี่ <laughs> ใช้คำว่า1ฉี่ คือจริงๆก็แวะเสียบชาร์จก็ได้นะ สัก5นาที 10 นาที มันก็ได้ระยะทาง ถ้า 10 นาทีก็เพิ่มมา 70 โลได้นะ ถ้าถามผมนะ แต่ผมไม่ชาร์จเลยนะ ว่าตั้งใจดูว่ามันจะไหวไหมนะ ไปกับพัทยา เอ้ย ระยองเลย ไม่ได้พัทยาเลยอีกนะครับ แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งนะ ในตัว Tesla คือในตัวระบบ Autopilot เนี่ย ตอนแรกคิดว่า เอ้ย มันคงมีไว้ขิงคนอื่นแหละ แล้วใช้งานไม่ได้จริง แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเวลาเราเดินทางไกล หรือเวลาเราเดินทางในเมืองที่มันรถติดๆอ่ะ เนี่ย Autopilot มันช่วยเราแบบ ผมรู้สึกว่า ปกติเราต้องแวะยืดเส้นยืดสายพักระหว่างทางใช่ไหมแบบไปนั่งเฉยๆหรือไปนั่งเล่นมือถือใต้ต้นไม้หน้าเซเว่นอะไรก็ว่านไปนะ แต่มีความรู้สึกว่าพอเราโฟกัสกับเส้นทางโฟกัสกับพวงมาลัยโฟกัสกับเบรกคันเร่งอะไรว่าที่เราเดินทางมาเนี่ยรู้สึกเราอยากจะแบบผ่อนคลาย พอเป็นเทสลาปุ๊บนี่ เราเข้า Autopilot นะครับเนี่ยสังเกตว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยคือมันจะเป็นระบบ Autopilot ไปอยู่ แล้วเนี่ยพวงมาลัยไม่ต้องจับนะครับ มันจะจับเลนเนี่ยสังเกตว่ามันจะจับเลนแล้วมันก็รักษาเลน แล้วก็ผมล็อกความเร็วไว้ที่ 94 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเนี่ยคันข้างหน้าขับแค่ความเร็ว 85 84 นะครับประมาณเนี้ยมันก็จะเกาะจิก คันข้างหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งในส่วนเนี้ย มันก็สบายเนี่ยคันเร่งก็ไม่ต้องใช้เบรกก็ไม่ต้องเหยียบนะครับเนี่ยผมปล่อยเนี่ย เดินทางมาอย่างนี้มาหลายแต่สักพักมันจะเตือนสีฟ้าเนี่ยว่าเอ้ยแอบปล่อยพวงมาลัยนะ ซึ่ง ถ้าเกิดเราก็ต้องจับพวงมาลัยหน่วงๆดึงๆมันไว้นิดนึง <laughs> เพื่อให้มันรู้ว่าเราไม่ได้ปล่อยเพราะว่าเจตนาเขาไม่ได้กะว่าให้เราปล่อยแบบ พวงมาลัยไปนั่งเบาะหลังเลยได้ขนาดนั้นคือเรายังคงต้องโฟกัสกับการมองเส้นทางแล้วก็จับพวงมาลัยไว้อยู่อย่างเมื่อกี้ให้มันเป็นสีฟ้าเนี่ยมันเตือนละถ้าเรายังปล่อยอยู่ฝืนอยู่ มันจะทำโทษเราโดยที่ไม่ให้เราใช้ autopilot เลย <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เนี่ยเราผ่อนคลายมองทางมองอะไรเนี่ยมองทั่วไปเรื่อยเปื่อยไม่ต้องมองข้างหน้าก็จริงแต่สักพักพอมันสีฟ้ามาเราก็ต้องจับพวงมาลัยไว้นิดนึงนะครับเหมือนเป็นการผ่อนคลายแหละดีแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะที่ผมชอบมากเลยรู้ไหม อยากจะเอากระจกมองข้างออก เฮ้ยข้างหน้าเบรกข้างหน้าเบรกเนี่ยมัน smooth นะอยากจะเอากระจกมองข้างออกนะครับ ถามว่าเพราะอะไร ตอนเนี้ยในส่วนของตัว เจ้าเนี้ย เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะครับ เห็นนะ กล้องข้างมันจะติดแล้วอย่าบอกว่าในส่วนของกล้องข้างเนี่ย มันเห็นกว้างไปถึง 2-3 เลนเลยนะเอาง่ายกว้างมุมมองมันกว้างกว่ากระจกมองข้างกลายเป็นว่าทุกวันนี้ผมแทบไม่มองกระจกเลยนะเวลาผมเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บผมมองจอเลย มันเห็นโดยเฉพาะใครที่แบบใช้ทางด่วนเนี่ยแล้วนึกภาพมาพวกที่ใช้ Easy Pass เนี่ยวิ่งเส้นเนี่ยชลบุรีเนี่ยมอเตอร์เวย์เนี่ย เราอยู่เลนขวาสุดเลย แล้วเวลามันจะถูกบีบให้บังคับให้เข้าซ้ายสุดเหมือนเราต้องเข้าบังคับ3เลนเมื่อเข้าแล้วถ้าเป็นมุมมองกระจกมันมองไม่เห็นนะครับมันมองเห็นแค่เลนเดียวเพราะเราต้องหักออกไปเยอะแต่พอเป็นกล้องมันเก็บหมดทุกเลนเลยทำให้เราออกได้อย่างมั่นใจเลยนะก็เจ๋งดีในส่วนตัว ผมแอบยังคิดนะถ้ามันไม่รู้สึกแปลกจะถอดกระจกออกเพราะถ้าถอดกระจกออกมันจะลู่ลมกว่านี้ระยะทางจะไปได้ไกลกว่านี้อีก <laughs> แต่ถ้าถอดกระจกออกเดี๋ยวผิดกฎหมายนะแล้วก็เดี๋ยวจะ เป็นดราม่าเอาแต่จริงมองที่กล้องมองที่จอเนี่ยมันสะดวกกว่ามองกระจกอีกนะ <laughs> หรือต้องเปลี่ยนกระจกให้แบบเป็นกระจกมอไซค์เล็กๆให้มันลู่ลมอ่ะ <laughs> จะได้ไม่ต้านลมนะครับตอนนี้เรากำลังจะถึงพัทยานะครับแล้วเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายออกแยกไปทางระยองนะครับมาดูแบตเนี่ยจากกรุงเทพบางแคเดอะมอลล์บางแคนะครับระยะทางถึงพัทยาตอนเนี้ย151 กิโลเมตรนะครับ แบตตอนนี้เหลืออยู่ที่ 66% นั่นแปลว่าไปกับพัทยาชิวๆนี่ autopilot แบบเข้าโค้งนะครับ <laughs> อาการมันนิ่งอยู่เหมือนกันนะ ก็ ถือว่า คนกรุงเทพสมมติมาพัทยาใช้คำว่าหลับหูหลับตานี่ขนาดตอนอยู่บนด่วนนี่ผมเหยียบเลยนะแต่ถ้าขับชิวๆผมว่าแบตน่าจะเหลือประมาณ 70% บางแคมาพัทยาถ้าขับแบบความเร็วปกติอะแบบไม่เกิน104ประมาณนะผมว่า หน้าแบต 70% แน่นอนแสดงว่าไปกลับน่าจะ ประมาณ 60% แบตจะถึงบ้านประมาณ 40% ถ้าบ้านคุณอยู่เดอะมอลล์บางแคนะครับ แต่ถ้าอยู่โซนชลบุรีอยู่บางนานี่โอ้โหยิ่งสบายๆเลย มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหาดพลาพลาแล้วเนี่ย <laughs> อ่านพลาแล้วอ่านพลา จากเดอะมอลล์บางแคนะครับมาดูผลประกอบการหน่อยตอนแรกเขาคำนวณไว้ว่าแบตจะถึงนี่เหลือ 61% นะครับ แต่ผมขับจริงแบบไม่ได้สนใจเรื่องประหยัดนะครับ เหลือ 56% ซึ่ง เขาคำนวณจากไอ้นี่แหละอย่างที่บอกว่าพฤติกรรมการขับขี่แล้วตอนแรกอะว่าช่วงแบบหลายร้อยโลไม่รู้เขาคำนวณสูตรยังไงนะแต่ก็คือเขาคำนวณว่าถ้าเราขับแบบพฤติกรรมเดิมเนี่ย มาถึงนี่จะเหลือ 61% แต่พอระหว่างทางจริงถนนมันโล่งผมเลยขับแบบพฤติกรรมใหม่นะครับมาถึงก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยแบตเหลือ 51% นะครับ ซึ่งก็ มันก็แอบเสียวเหมือนกันนะถ้าเดี๋ยวผม กดให้มันกลับบ้านนะ Navigate แล้วก็ Home นะครับ ซึ่งโอ้โหเนี่ยถ้าผมกลับบ้านตอนนี้เลยนะ ถึงบ้านถ้าผมขับพฤติกรรมเดิมนะแบตจะเหลือ 10% นะครับก็ถือว่าถึงบ้านนะครับ <laughs> ถือว่าถึงบ้านโดยที่ไม่ต้องชาร์จเลยนะเนี่ยระยะทาง186 กิโลเมตรนะครับ แต่ ปัญหาคือ วันนี้เรามาจอยอีเวนต์นะครับทำให้ ตอนนี้เราต้องจอดรถกลางแดดซึ่งหลายชั่วโมงเนี่ย อุณหภูมินี่ผมสัตว์ใส่ม่านเลยนะกะให้มันแบบ ลดอุณหภูมิในห้องโดยสารให้มากที่สุดนะเพื่อให้ระหว่างจอดเนี่ย มันไม่ร้อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอเกิน 40 องศานะเทสลามันจะเปิดแอร์ให้เราเพื่อให้ลดความร้อนภายในอุณหภูมินะทำให้เนี่ยเดี๋ยวดูกลับมาเนี่ยตอนเนี้ยแบต 56% เดี๋ยวดูว่าวันนี้ผมเดินงานจัดทำงานทั้งวันนะครับกลับมา มันจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ ไม่รู้แบตหมดหรือยังเป็นเสียงมอเตอร์พัดลมอะไรมันทำงานตลอดเลยนะจอดไว้กลางแดดทั้งวันตั้งแต่ 10 โมงนะครับเมื่อเช้าไม่รู้มากี่โมงเย็นตอนนี้ 6 โมงเย็นเฮ้ย ทำไมอยู่ๆเรามีสติ๊กเกอร์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แม่เจ้า <laughs> สติ๊กเกอร์ไทยเลสซิ่งมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการนะว่าแบตเราจะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อเช้ารู้สึก56นะถ้าผมจำไม่ผิด ตอนนี้นี่ จอดตั้งแต่เมื่อเช้านะไม่รู้9หรือ10โมงนั่นแหละตอนนี้6โมงเย็นนะครับ เกือบ6โมงแล้วเหลือ 54% ก็หายไป 2% นะไม่ได้เยอะอย่างที่คิดนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าถ้าผม search ให้มันกลับบ้านเลยนะครับ ดิ่งไปบ้านเลย โอ้โหเฮ้ยจริงๆไม่ต้องชาร์จนะเพราะว่าถ้าผมดิ่งกลับบ้านตอนนี้เลยแบตจะเหลือ 8% นะครับ ซึ่งถ้าเหยียบก็อาจจะหายไปนิดนึงอาจจะถึงบ้านปิ่มๆประมาณ 2-3% หรือเปล่าแต่สิ่งที่ผมอยากลองนะครับเดี๋ยวเราไปลองในส่วนของ สถานีชาร์จหน่อยดีกว่านะตอนนี้มีแค่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ถ้าขับไปถึงเซ็นทรัลเวิลด์ Supercharger นะครับ แบตจะเหลือ 14% เฮ้ย160 โล 2 ชั่วโมงเอง ไปเซ็นทรัลเวิลด์กันดีกว่าผมเปลี่ยนใจนะครับตอนแรกว่าจะไปเซ็นทรัลเวิลด์ชาร์จแต่มีความรู้สึกว่าเจาะจงวิ่งเข้าเมืองเพื่อไปชาร์จไฟก็กระไรอยู่นะครับวัดดวงกลับบ้านเลยดีกว่าผมเตรียมเบอร์รถสไลด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับดูว่าเนี่ย ถึงบ้านมันบอกจะถึง 8% เนี่ย เมื่อกี้8หรือ 9% เนี่ยจะถึงบ้านไหม <laughs> ถ้าผมดิ่งจากระยองไปเลยนะครับเท่ากับกลายเป็นว่าเนี่ยผมไปกับเดอะมอลล์บางแค หาดพลาที่ระยองนะครับพลาหรือพลาอันนั้นแหละ ไปกลับเนี่ย โมเดล3 Performance นี่ก็บอกว่าตัวแรงที่วิ่งได้น้อยเนี่ยมันจะถึงไหมนะครับมาทำ challenge กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> แม่อาจจะมี เขาเรียกว่าคอนเทนต์ขึ้นรถสไลด์เทสลาขึ้นรถสไลด์สไลด์ไปสถานีชาร์จหรือเปล่า <laughs> ผลประกอบการนะครับนี่ผมถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วฝืนขับกลับแบบว่าลุ้นจะดับเลยหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ 7% จากตอนแรกที่ทางรถ ประเมินไว้ที่จะเหลือ 9% นะแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงนะเพราะว่ามันต้องใกล้เคียงแหละเพราะว่าเขาวัดจากพฤติกรรมการขับขี่ไม่รู้กี่กิโลล่าสุดนะครับวันนี้วิ่งไปทั้งหมด 384 โลนะครับใช้ไปทั้งหมด 64 กิโลวัตต์อาวนะครับแล้วก็อัตราการกินเชื้อเพลิง <laughs> กินแบตเตอรี่อยู่ที่ 168 วัตต์อาวต่อกิโลเมตรนะครับ ถือว่าประหยัดนะบอกตามตรงว่าผมเหยียบยับเลยนะครับถ้า เอาตรงๆถ้าผมเดินทาง ใช้ความเร็วเดินทางทั่วไปเดินทางต่างจังหวัดแบบอารมณ์แบบ120ไม่เกิน104ผมว่าน่าจะ ระยะทางน่าจะได้เยอะกว่านี้เยอะเลยแต่นี่วันนี้แบบเหยียบไม่สนเลยนะครับ ถือว่าประหยัดมากๆนะครับถ้าถามผมนะจากความเร็วจาก performance ที่มันทำออกมาได้และระยะทาง ถือว่าโอเคนะ300 400 โลอ่ะผมว่าสี่เท่าแบบหมดปิ่มหมดสนิทเลย400 โลนะครับกับเหยียบแบบการเหยียบไม่สนใจแบตนะครับแต่ถ้าขับความเร็วแบบอย่างที่บอกยิ่งนะขับ80 100ไม่เกิน120นี่ยิ่งได้ไกลกว่านี้อีก ก็ วันนี้โดยประมาณนะครับถือว่าเป็น challenge หนึ่งตอนแรกกะว่าจะแวะชาร์จแต่ไม่ชาร์จเลยนะครับไม้เดียวเต็มถัง <laughs> เต็ม1ชาร์จนะครับไปกับกรุงเทพ โซนบางแคด้วยเดอะมอลล์บางแคไปถึงหาดพลา <laughs> แล้วก็กลับมาที่นี่นะครับ โดยที่ขับแบบไม่คิดเลยว่าจะ ห่วงเรื่องกลับไม่ถึงบ้านหรือเปล่า เพราะตอนแรกกะว่าจะแวะชาร์จนะครับแต่นี่ก็ถึงก็ถึงเว้ย <laughs> โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ